ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในตำแหน่ง mage นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่น Liliana นะครับผม ใน rank Commander นะครับที่เพิ่งดีมาได้ไม่นานนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ไต่นะครับ ก็เลยอยู่ rank Commander หนึ่งนะครับ วันนี้ครับเกมแรกของวันนะครับ เราเล่นเป็น Liliana นะครับ เจอฝั่งตรงข้ามที่เป็นซาต้าเนี่ย พอค่อนข้างสู้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็ต้องระวังตอนเขาบินนะครับ ซาต้ามันอยู่กลางนะครับโอเคก็ต้องระวังครับ เราเคลียร์ creep ให้ได้ก่อนนะครับ พยายามช่วยโซนดูป่าไว้นะครับ พอเคลียร์ creep เสร็จ มันมีสิทธิ์นี่ครับ เราจะ poke mage นะครับ poke mage เข้าไปก่อน เพราะมันมีผลกระทบต่อเขามาก ถ้า mage เขาไม่มีเลือดเล่นเนี่ย roam เขาก็ซีแง่แก่แน่นอน นี่ติด passive นะครับ Liliana เนี่ย passive จะมีคือ skill หนึ่งโดนสองตัวขึ้นไปเนี่ย ทำให้ตีปกติอ่ะเป็นความเสียหายเวท ตามพลังชีวิตตามเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตจริงนะครับ นี่ครับมันก็จะตีแรงนะครับตีเป็นเวทด้วย แต่ว่ามันต้องรอ late game นะครับ ตอนที่มีของนะครับ มันถึงจะตีแรง <coughs> ครับเดี๋ยวเราเดินไปช่วยป่านะครับ ป่ามาแถกกลางเราเราก็ไปช่วยป่าอันนี้ได้เลยนะครับ เพราะไม่งั้นเราจะไม่สี่นะครับ แบบนี้เราจะได้สี่ทั้งคู่นะครับ รีบเคลียร์กลางให้เสร็จนะครับ ทุกคนเพื่อเราจะได้ไปเติมเลนอื่นนะครับอีเรนดอร์โผล่บนนะครับจังหวะนี้ เพื่อนสองคนเลือด low มาก ดูท่าเราเราจะต้องขึ้นไปเติมนะครับ ซาต้าใกล้ได้ ulti แล้วด้วย เราจะต้องดักตรงนี้แหละโบกโดนสอง เจ็บมากเจ็บมาก บึ้มสวยแต่โอ้โหเขามาเยอะเกิน โอ้โหไม่ไหวเขามาสี่ตัวครับทุกคนจังหวะนี้เพื่อนเราลัดมังกรไปได้นะครับแล้วฆ่าอีเลนดอร์ไปได้ครับผม เราก็รีบไปเติมเพื่อนนะครับโอเมนโดนบินนะครับ โอเคโอ้ยโอ้โหเข้ามา โอเคโอเคเราจูไว้ก่อนเราจูไว้ก่อน ปล่อย skill ไปครับแล้วก็ combo อืม แตก โอเค เฮ้ยป่าโดนนะครับ แต่ว่าเลือดเรา low นะเล่นยาก จะไปช่วยก็ยากนะครับตอนนี้ ดูนะครับไปแล้วครับหนีไปแล้ว โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านเติมเลือดก่อนนะครับจังหวะนี้เราก็มาเคลียร์กลางนะครับตรงกลางก็โผล่สองนะครับป่าเขาขึ้นมาเติมกลาง เรารีบเคลียร์กลางครับเหมือนลิงเราจะเข้าแต่ว่าถอยไปนะครับให้มีอะไรดักโซนกลางได้เลยให้ลิงโดน สวยครับได้หนึ่ง ไอซูก้าเข้ามานะครับ ก็ออกครับ เออไม่โดนลิงดอเขาหลบได้ครับ พยายาม poke ช่วยเพื่อนนะครับ เพราะเราต้องสร้างพื้นที่ให้เพื่อนอุ้ยล่างโดน ต้องมาเติมล่างก่อนครับตอนนี้ ลิงกับโอเมนกำลังเอาดานะครับ น่าจะได้นะครับ ตอนนี้ไม่ตีคำสาปด้วยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเคลียร์กลางก่อนนะครับ ต้องพยายามระวังนะครับ ตอนนี้ เพราะถ้าซาตาบินโฉบเราเนี่ย มีโอกาสตายสูงมาก ต้องพยายามระวังเขาดักป่าเรา ครับ แล้วก็พยายามเคลียร์ creep ไปนะครับ ดูทางว่าซาตาเขาน่าจะมานะ โอเค เอาไปก่อน เน้นต่อไปก่อนนะครับ ให้เขาแบบไปเติมไฟไปเติมเพื่อนเล่น ให้เพื่อนเขาเล่นยากอะ่ะ ให้เขาแบบเติมเพื่อนไม่ได้นะครับ เพื่อนเขาจะเล่นยากๆ <coughs> โอ้อีเลนดอร์ครับถอยก่อน สู้ตัวตัวยากนะครับอีเลนดอร์ เขามี mobility ที่สูงมาก ตอนนี้เดี๋ยวเรารับกลางก่อนนะครับ ข้างบนเหมือนจะโดนเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องรีบขึ้นไปละ โอ้ขึ้นไปสองเลย สามบน สามตัวนะครับบน เกมนี้เนี่ยตัวฮิวเลือดไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะเน้นไปทาง burn นะครับ จะยังไม่ออกตัดเลือดครับ เรียกเลือดไปได้เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าอาต้านี่เราไม่ต้องไปอะไรมากนะครับ เพราะว่าเขาสามารถตีและเพิ่มเลือดของเขากลับมาคืนมาได้ครับ เดี๋ยวเราลงไปเติมล่างครับซาต้าเขาเล่นเพื่อนเรา เฮ้ย เพื่อนน่าจะเก็บได้นะครับ ไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปตามเก็บนะเผื่ออาจจะได้ ซาต้าถอยหลังไปแล้วนะครับ โอเค ไปเลทครึ่งหลอดนะครับ เราพยายาม poke ไปครับ เพื่อให้ฝั่งตรงข้ามเล่นยากนะครับ เราจะได้ยืนเลนกับเพื่อนเรายากครับ ลิงรับกลางให้เรานะครับ โอ้โหเข้ามามังกรนะ อยู่คอยช่วยโจ๊กเกอร์ก่อนนะครับตอนนี้ มาครับ เราอ้อมมาดัก เฮ้ยเฮ้ยเราโดนนะครับ เป่าไปเลยครับ สอง หนึ่ง แตกครับ นี่ครับ เราต้องใจเย็นๆนะครับซาต้าเข้ามาแต่ว่าเพื่อนเราช่วยกันไม่ได้นะ เอ้ย มีเอ็นแลนดอร์มาด้วย ต้องพยายามเลย safe safe ไป ต้องเล่นข้างในนะครับ มีโอกาสที่เราจะตายสูงมาก <coughs> เหมือนลิงจะดักทางเอเลนดอร์ไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเติมลิงนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาเดินไปก่อน เดี๋ยวไปช่วยลิงดักครับ จังหวะนี้ฟิกตามลิงครับ สวยครับ ลิงเก็บได้ครับ เมื่อกี้ถ้าเราไม่ฟิกมันโอกาสที่จะเก็บได้น้อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันแบบไม่โดนซีซีแล้วมันอาจจะไอ้นี่นะครับ แต่ว่ามันก็แล้วแต่คนนะครับ ผมเอาชัวร์ไว้ก่อน โอ้โอ้โห ติดหมดเลย skill ulti ติด skill สองก็ติด ลิงมามังกรได้ปะน่าจะได้นะจังหวะนี้ครับ ต้องพึ่ง damage จากมังกรครับ ค่อนข้างสำคัญเลย ลิงฟอร์ดไบลิงฟอร์ดไบสวยเพื่อน ถอยก่อน ถอยก่อน โอ้ นิดเดียวซาต้า ออกก่อนครับ ต้องออกจังหวะนี้ เฮ้ย โอเมนเข้า ชิปและ ชิปและ โอ้ my god ไม่มีใครตามได้นะ เพราะลิงก็โล ผมก็โล ก็เลยต้องออกมาก่อน ใช่ปะ เออยิงก่อนเลย อัดคลิปอยู่ เราขึ้นไปรับกลางนะครับ ลิงมา ลิงมา โอเค เขาพุ่งหาลิง นั่นแหละ เอาเลยลิง สวย โอ้โห ตาย ตาต้าเขาบินโหดมาก โอเคครับ รับกลาง โป๊กไปโอ้เจ็บนะครับ ไม่ได้เจ็บมาก แล้วน่าจะเอากลางได้นะครับ ตาต้าเขาจะบินเข้ามาครับ โอเค ได้กลางมาแล้วครับ เฮ้ย โจ๊ก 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 ระวังนะเพื่อนโจ๊ก แล้วดักทางตรงนี้นะครับ โอเค ลินดอร์เจ็บอยู่นะครับ เฮ้ย อย่าละ อย่าละ โอเค เก็บมาได้อีก เหลืออีกหนึ่งตัว โอเค เรนดอร์เขาออกไปนะครับ เราก็มาทำการต่อครับ โอเค ระวัง ต้องระวังครับ ต้องค่อยๆเล่นจังหวะนี้ ดักไว้ครับ เฮ้ย ลิง เก็บได้ไหม ได้ สวย โอเค เรามาช่วยลิงนะครับ มาช่วยกันคัดไว้ อืม ติดแตกครับ เกาเลย สวย ได้มาหนึ่ง ติดสแต็กก็จะเกาแรงนะครับ <coughs> ตอนนี้เราน่าจะขึ้นบ้านได้เยอะอยู่ครับ โอเค เกือบได้ล่างครับ โจกตีสวย โจกตีแตกได้ครับ โอ้โห โอ้โห เพื่อนถอยได้ไหมเนี่ย โอ้ ติดแตก ติดแตก โอ้ ระวังพี่ โอ้โห ทูก้าฟิกมาครับ ผมพลาดเอง ผมน่าจะตีออกอะเมื่อกี้ผมจะรอแบบ skill สองใส่เขาแล้ว skill หนึ่ง กลับไปนี่สวน ไม่ทันครับ แตก น่าจะได้ล่างแล้วครับ เพื่อนเราตี dark ครับ เขาได้มังกรไปครับ เราต้องช่วยรีบเพื่อนเรา dark ให้ไว โอเคได้ dark มาแล้ว แต่เหมือนล่างจะไม่มีคนกันนะ ต้องกลับไปกันก่อนครับ นั่นไง โอ้ my god แย่ละ ไม่มีคนทำ wave ล่างนะครับ เราต้องกลับมากันก่อน เพื่อนถอยนะเพื่อน เหมือนเพื่อนเราจะเข้านะทุกคน ผมว่าเข้าแน่ๆ ได้ไหมน่ะ โอ้โห แย่ละ ไม่น่าเข้าเลยอ่ะ ผมมันต้องแยกมาทำเวฟให้ไง ไม่งั้นก็ไม่มีคนกันเดี๋ยวบ้านแตกอีก โอเมนเขาก็ไม่ได้ทำเลน อืมต้องรอนะครับ ซูก้าครึ่งหลอดอยู่ โอเค ต้องรอเพื่อนเกิดก่อนนะครับ เราเล่นไม่ไหวนะคนเดียว โอเค ค่อยๆโป๊กไปก่อนครับ พยายามโป๊ก เน้นโป๊ก creep นะครับ ในสถานการณ์แบบนี้ เราต้องเคลียร์ creep ให้ได้ไวที่สุดก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันชนบ้านเราแล้วเราแย่แน่นอน โอเคครับ <coughs> เฮ้ย บูคองให้ไปบนนะครับ โอเค แต่เดี๋ยวมีตัวดักไหมเนี่ย โอเคกำลังขึ้นตามไปนะครับ ตอนนี้ เพื่อนเราจะเข้านะครับ อุ้ย โดนอัตตาดัก ไปล่าง ล่างเข้านะ ช่วยโอเป็นก่อนครับ โอเค ตาย ต้องกลับอีกแล้ว ต้องกลับ เดี๋ยวผมต้องกลับก่อนโอเค เอา เอา ตายเนี่ย ตายเนี่ย แตก โอเค เก็บได้ ไปครับ ตอนนี้จบได้แน่นอน เขาเหลือแค่หนึ่งตัว ไปเลยครับ จังหวะนี้ ถล่มอย่างเดียวครับ โอ้ ไวเลตโดน ตายครับ ตาย จังหวะนี้ สวย ซูก้าเกิดอาการหัวร้อนนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราจบป้อมได้ครับ กดแข่งโชว์เซิงไป เฮ้ย โอเคครับ สวยครับ ตอนนี้ก็จบไปอย่างสวยงามนะครับผม